นะครับหลังจากที่นักเรียนได้ ทำแบบฝึกกันไปแล้ว2ข้อคือบวกกับลบทีนี้เราจะทำการแบ่งกลุ่มเพื่อเล่นเกมกัน เกมที่ว่านี้ก็คือ quick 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 ไวไวไว ทำยังไงก็ได้ให้เราคิดเลขให้ได้ไวที่สุดโดยที่ครูจะแบ่งสมาชิกออกเป็น2กลุ่มซึ่งแบ่งแล้วและให้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แบ่งเสร็จแล้วขออนุญาตถอดหน้ากาก นิดหนึ่งจะได้พูดชัดเจน อ่ะแบ่งให้ชัดเจนเสร็จแล้วกติกาของเรามีอยู่ว่าครูมีโจทย์ให้อยู่2ข้อ อยู่ในมือแล้วนะครับมีโจทย์ให้2ข้อ2ข้อนี้ข้อหนึ่งเป็นบวก หรือข้อหนึ่งเป็นลบ หรือบวกและลบ ลบบวกบวกลบสักอันหนึ่ง นะครับข้อหนึ่งจะเป็นบวกข้อหนึ่งจะเป็นลบนะครับให้นักเรียน เลือก ใครจะเอาฝั่งนี้ยกมือ ไม่มีใครจะเอาฝั่งนี้ยกมือ เอาเป่ายิงฉุบดีกว่าเอาตัวแทนเชิญครับ2ใน3
ไป
มันเป็นระดับชาติ นี่จะไปแข่งเป่ายิงฉุบโลกกันเหรอ เดี๋ยวยิงฉุบได้แล้ว1ไปยิงฉุบฉุบ2ใน3เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
ก็2ไง2ใน 3
ฝั่งนู้นฝั่งนี้คุณถือนะ
เลือก เก็บไว้ในมือ นี้ เก็บไว้ในมือ ให้คนแรกไว้ครับ อย่าเพิ่งเปิดนะ ฟังกติกาก่อนนะครับกติกาเรามีอยู่ว่าโจทย์ทั้ง2ข้อนี้แต่ละคนสามารถเขียนได้เพียงคนละ5 วินาทีพอครูบอกว่าเปลี่ยนเธอต้อง
วี
จะมาจากกระดานแล้วก็วางปากกาที่โต๊ะและครูจะเริ่มนับเวลาใหม่ พอเธอเขียนได้ประมาณ5วินาที เธอจะได้ยินเสียงสัญญาณคือเสียงคำว่าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนปุ๊บเธอต้องวิ่งกลับมาแสดงว่าคนไปและกลับมาต้องทำไมกันพร้อมกันทั้งสองกลุ่มจะไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันรับทราบ ทำไหมครับโอเคนะ พร้อมไหมครับ
เดี๋ยว
ครูจะจับเวลาแล้วนะ
กูยังไม่ได้เปิด
พร้อมแล้วเปิดครับ ศึกษาดูศึกษาดู ศึกษาดูนับถอยหลังภายใน10 9 8 7
6
6 5 4 3 2 1เริ่ม
ไปดิไอ้เต๋าเร็วเต๋าตั้งใจกว่าอันนี้มากกว่าเราอะ
5วิถึง10วิเท่านั้นนะครับต่อหนึ่งคน
เร็วดิไอ้เต๋า
เปลี่ยน ไปครับไปครับปากกาวางที่โต๊ะนะครับปากกาวางที่โต๊ะ ปากกาวางที่โต๊ะไปแล้วครับต่อท้ายเลย
เร็วดิไอ้ อย่าเพิ่งขีด
ทำเวลาดีครับทำเวลาดี
ลำบาก
เปลี่ยน ไปนะครับวางที่โต๊ะเท่านั้นนะครับ
นี่แหละ เยอะไปต่อ
วางที่โต๊ะเท่านั้น
ได้เปรียบอย่างนี้นะ
เร็วเลย
ไม่ได้เขียนเสียงหรอก
เปลี่ยน ไปครับไปครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เส้นด้วยนะโอ้เจ็บเราไปเส้น
ไม่เป็นไรคนหลังได้คนหลังได้มีคนละ5วิถึง10วิ
เขียนแล้วแปด มันไม่ใช่
หลังอะไรก็ได้
4 คูณ 4ได้เท่าไหร่
เปลี่ยนกลับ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 
ใครไม่เขียน มันจะแดงไปด้วยเหลือขีดเส้นเนี่ยแหละ สี่ขาดเป็นสี่สี่สี่สองขีดเส้นโอ้ยไฟ
โอ้โห
มันไม่ไปแล้วที่เราขีด
เดี๋ยวขีดเส้น
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนกลับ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 
เฮ้ยยังไม่ต้องบวก
เขียนให้ชัดเจนนะไม่ชัดเจนลบใหม่นะ
ยังไม่ต้องบวกยังไม่ต้องบวก
เปลี่ยน ไปแล้วไปไปไปแล้ว อ้าวนั่งครับนั่งนั่งไปคนเขียนเขียนคนอื่นนั่งรอนะครับ
ดูดิเขียนคำตอบแล้วแต่เขาลืมเออนะเปลี่ยนบวกเป็นลบ
โอ้ทำเวลาดีครับทำเวลาดี
โอ้ยฝั่งนี้ชนะ เออเราได้อะไร เดี๋ยวก็ผิดก็ถูก
เปลี่ยน วางที่โต๊ะที่เหลือนั่งรอนะครับที่เหลือนั่งรอไม่ยืนนะ
อย่าเพิ่งขีดเส้น เออขีดไปก่อนนะ
เออตอบก็จางๆนะไอ้เห็นเส้น
เปลี่ยน วางที่โต๊ะวางที่โต๊ะวางที่โต๊ะ วางที่โต๊ะ กัน
หืมให้หาก็เร็ว
เปลี่ยน นั่งนั่งไม่เสียงดังนั่งครับนั่งขอปากกากระจายหมดแล้ว เอาละครับ
เฮ้ เฮ้ดีเฮ้ดีเฮ้
เสร็จหรือยัง
เฮ้ดีเฮ้ดีเฮ้
ถามก่อน81กับ60ตัดทอนกันไม่ได้ใช่ไหม
อุ้ย เดี๋ยวนะ พี่เตย
เอาไปต่อครับ
เส้นสีแดงนะ พี่เตยเร็ว
เอาเปลี่ยน
เดี๋ยว
กลับที่กลับที่ ตัดได้ไหมครับ
ตัดได้นะ เดี๋ยวมันเป็นลบไม่ใช่บวก เออไปเปลี่ยนเร็วฟ้า
ไป พี่ฟ้าเร็ว
เปลี่ยน
กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองแน่ใจไหมครับ
ขอทำให้หวังอย่ายัง
เดี๋ยวนะ อะไรมันคูณกันได้81วะ
อันเนี้ย วิไปชนกล้องคุยอะ
9 9 81 เฮ้ย 9 3
อ้าวไปแล้วคิดออกแล้วไปเร็วไปเร็ว
3 เอาสามตัดเอาสามปากกา
เร็วฟ้า
อันไหนลบได้ลบเลย
เออ
นั่งกูบอก
โอ้บอกพี่
ได้หมดได้หมดลองดูค่อยๆทำ
พี่ฟ้า ตัด
เปลี่ยน
ไปเลยไป
เปลี่ยนฟ้าเปลี่ยน
ฟ้าเปียน
ฟ้าตัดสีน้ำเงินได้เหรอคะ
สีอะไรก็ได้ลูก
เอา ตอบเร็ว
ไม่นั่ง
ขีดเส้นด้วย
ไปยังไงวะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน เอาที่ขีดเส้นทุกคนเลยไม่ว่าจะอ่อนก็ตามขีดเส้นขีดเส้น
กลุ่มไหนเสร็จแล้วเย้เฮ้เลยนะครับเย้เฮ้ยูฮูเลย
มา เย้
โยโฮ
ยกหูเฉยเลย
โอ้
โอ้
จำนวนค้าอะไร
โอ๊ยทำไม
จำนวนค้าอะไร
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
ครับ
หยุดแล้วนะครับ
อะไรใครบอกคุณมัน20 นะ
มันไม่ได้
ยุติแล้วนะครับ
เลข 20 บอกว่ายังมาชาร์จ
พี่มิก
ยุติแล้วนะโอเคไหมครับนั่งลงครับนั่งลงนั่งลง
มันเลข 20 เด้ เลข 20เด้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไม่รู้แล้วเขียนเลขมัน
กูค้าผิด
ผิดอยู่แล้วเห็นแล้วนะครับนั่งลงกับที่นะครับ
ดูแบบวิ่งชนกล้อง
เสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งกลุ่มหนึ่งและกลุ่มที่สองแม้จะมีความผิดพลาดอยู่ก็ตาม
เราต้องว่า กลุ่มเราแพ้
ทีนี้เรามาทวนกันว่า
แพ้
กลุ่มที่หนึ่งที่ว่าเสร็จก่อนเนี่ยถูกหรือเปล่านะครับแต่กลุ่มสองเมื่อกี้ถูกไหมก็ถูกแต่ไม่ใช่อยู่ในรูปอย่างง่าย นะครับเพราะอะไร
มองผิด
เรายังทำไม่ได้อยู่ ยังตัดทอนได้อยู่นะครับมาเช็คข้อที่หนึ่งก่อนข้อที่หนึ่งเศษ12ส่วน9ลบด้วยเศษ15ส่วน12นะครับหนูใช้เป็นตัวคูณร่วมเป็นเท่าไหร่ครับ36 9 4 3 6 12 3 36โอเคเป็น48 45 48ลบ45ได้เป็น3เศษ1ส่วน2เพราะว่าเอา3ตัดใช่ไหมครับข้อนี้ใช่ไหมครับ3 12เป็น36ก็เป็นเศษ1ส่วน12ข้อนี้ถูกต้องครับปรบมือครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก มาก
ก็มอง
อ้าวไปดูอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มที่2นะครับดูจากโจทย์นะครับเหมือนจะง่ายมากเลยหนูใช้ จาก12 15หนูใช้ตัวคูณร่วมเป็น6 60ใช่ไหม นะครับ60 60ตรงนี้13คูณ5 65 4 4 16ได้ส่วนที่60นะครับบวกกันได้เท่าไหร่6 7 81นะครับซึ่ง81ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะฉะนั้นเขาสามารถได้อยู่ครับ ตัดทอนได้อยู่นะครับเหลือเท่าไหร่เนี่ยเอา3มาตัด
37 ส่วน 20
เป็น37จริงไหมเนี่ย
เป็น
ต้องเป็นเท่าไหร่
27 อ๋อ 27
27
มีคนหนึ่ง มีคนแล้ว
นั่นแหละมันต้องเป็น21เพราะว่า81มาจาก3คูณ3คูณ3แล้วก็คูณ3 3คูณกันกี่ตัว
สี่ตัว
4ตัวนะครับมันจึงต้องเหลือ20เท่าไหร่ครับ27นี่ตรงนี้นะ ต้องเป็น27แล้วพอตัด60ก็เหลือ20จะได้เป็นเท่าไหร่ครับข้อนี้ เศษ27ส่วน20ต้องทำเป็นจำนวนคละไหมทำกลายเป็นเท่าไหร่1เศษ7ส่วน
20
20จึงจะถูกต้องนะครับปรบมือให้ตัวเองด้วยเยี่ยมมาก นะครับ เกมการกีฬาไม่ว่าแพ้หรือชนะหรือจะเป็นยังไงก็ตามนะครับแค่ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับครูแล้วนะครับ ในวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วว่าการบวกกับการลบอันไหนง่ายกว่ากัน
การลบ
การไหนครับการบวกหรือการลบ
ผมคิดว่าการลบ ผมคิดว่าการลบง่าย
บางคนก็ว่าการบวกง่ายกว่าบางคนว่าการลบง่ายกว่าขึ้นอยู่กับข้อที่เราเจอใช่ไหมครับว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยมันยากหรือมันง่ายนะครับ
นั้นผมก็ว่าการบวก
สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะบวกหรือจะลบสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการเรียนเรื่องเศษส่วนก็คือ จะบวกกันหรือจะลบกันต้องทำส่วนให้ทำไมกัน
เท่ากัน
เท่ากันจึงจะสามารถนำเศษมาทำไมได้ บวกหรือลบกันได้นะครับอันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะนะครับว่าเรื่องเศษส่วน ก่อนจะบวกหรือจะลบต้องทำส่วนให้เขาเท่ากันนะครับจึงจะบวกถึงจะลบกันได้ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมาก